เอ้า บางบ้านเพิ่นก็เอาปลูกไว้หน้าบ้านก่อ หากินยาก ซื้อกินอยู่กรุงเทพฯ หน่วยละ 20 บาท 30 บาทพอ
บ้านโบราณเด้ บ้านยานะ บ้านยาวังนะ ตะกี้ไอ้โหบอกน่าจะเอาไปจากบ้านยาวังนี่บ่ะ
โอ้ ปูแต่หั้นไต่ลงไปแล้ววะ
เด็กเล็ก
วะ ทางล่างวะ ปูนาวะ
เอา ลงไป ลงไป ใส่หมก เมื่อเดี๋ยวสิเอากระสังปูมาก่อน
ลามมา ทันบ่ ฮะ บ่ได้ปลาก็ได้คลิปนะ <laughs> บ่ได้ซีเรียส
ไม่ได้ซีเรียสหรอก ว่ายังมาขวาง ทำไมอีก ไอ้เหี้ยมันได้ปลา บ่ได้หยังจ้ะ มาเปิดเบิ่งกระติกเฮา คอได้เถอะ รู้จักกัน บ่รู้จักกัน สู้สู้มาโลดเว้ย
ข้อยบอกให้ด่าเอา ยังว่าจะมาเปิดของข้อย เจ้าเป็นไผเสีย มามื้อหน้าเปิดอีกแล้วเฮาเอานะ เบิ่งหน้าเราด้วย เฮ้ย ให้เล่นที่ใจ ให้มาน่ะ เราก็รู้จักเรา
เดี๋ยวก็โดน
เมียก็นั่งโก้มา
ก็ยังบ่ทันได้ตั้งตัว
แต่ผมสั้นๆ ขี่รถห้างๆ หน่อยบ่
เขามีก็จังหามา นี่ป่าเขาสามตัวเลย
อืม
คาธุระเลย
นั่นให้บ้านน้ำดุ บ่ให้เปิดวะ
ตัวนี้สิ
อืม ก็บ่ได้หรอกวะ เจ้าติดเจ้าไปอย่างเขาบ่ได้วะ
ขับรถคันสีน้ำเงินนั่นบ่
อืม
แล้วตีเบ็ดอะ
ให้น้ำดุกให้หน้าศูนย์เขาก่อนมาบ้านอยู่หน้าศูนย์
หัน ผัวเป็นตำรวจวะ ตำรวจเก่า
ตำรวจอย่างก็สร้างเถอะ
<laughs>
ทำพฤติกรรมบดีประชาชนเขาก็รับไม่ได้ดอก
เกษียณอายุแล้ว ตำรวจเกษียณละ
คันสีฟ้านะ
อันนะ
รถคันสีฟ้าเอาไปเบิดจะคุยให้เขาฟัง
คัน คันน้อยๆนะ
ไปมาเบิดแล้วไปไหนกันน้ำกุ้มน้ำก็น้องบุ๋มน้องบอลโอ้ยเพิ่นไล่มาเรียกวัน หากินเลยหัวจุวันนะ
มึงเจ๊งก็มึงกูยังบ่บาดกับคำสิ
<laughs>
อ้าวไปทำเบ็ดซะละนี่ก็ได้ ป่าสร้อยดีกินเบ็ดมันแล่นนะเนาะนี่ไปเข้างูเขาอยู่ใกล้ๆ
อืม ว่ามันแล่นมาหากันเนี่ยวะ
หานี่กินเบ็ด โอ้ได้หนีในร่างไข่เบ็ดนี่เลยมันดวงแล้วเฮงมันกินเบ็ดปลาลังทำ
อืม
หลายร้อยสิ เนี่ยกันลูกก็ เข้าไปว่าจะไปเบิ่งสายจากน้อยของเบิ่งแม่นว่าใส่เบ็ดมาแล้วสวย
เบ็ด
มันเห็นแคบกว่าละละเนาะกะห้อง
แคบยังจำเจาะนะ
ซื้อคันซื้อคันวะที
อีหันก็ยังกินข้าวกูว่าในบ่เบิ่งเสื้อแตกซ้ำวะ
อ้าวโอมมา
อื ม
โอมมา
ปลายังปลาตะปูติ
ขวา
ปลาสร้อย
ไป
หรือมันรักอุ่มก่อนนะ
ขวาป่าล้ำ
เขาก็อุ่มเอาซ้ำก็ได้นะ
เออ
ดึงก็
เอาเปลี่ยนกินดีแล้ว
เรากินดีๆเรามาบ่โดน
ไปบ่ได้เว้ย
เราคาธุระเราเดี๋ยวมาบ่ายสองบ่ายสามบ่ายเกือบบ่ายสองเนาะ
อยู่บ่ได้ก็มาซะน่ะ เออ
ไอ้ค่อยกินดีน้ำใดเขาดึงเขาก็จมเนี่ยเข้าอยู่บ้านก็ได้บ่ายหนึ่งว่าจังสิมานั่นไม่ตูนบ่มาดอกน้อยๆบอก กินซักค่อยนะ ดึงเป็นพุดเป็นพุดไปแล้วก็มา
อืม
ขึ้นบ่ละ
ขึ้น
เออดึงเข้า มันเป็นงูเนาะ
สีตัวรวดเลย
มันมาเป็นมูมา
งอนดาคนนี้ไหนยังกินนะ
เออฉันหนึ่งได้ตั้งแต่ปลาเฮาหู โอ้ยคนอยากให้ด่าที่ตายดันบ่ด่า หัวหน้านี้ใช่ค่อยอยู่
อืม
เมียมันฟังเขาเป็นอย่างเลย
ยังบ่ถึง
เฮ็ดอีกจักเทียพฤติกรรมแบบเนี้ยเอาซะนะ
ยังบ่ถึงคิวเสีย
อันเขาเป็นผู้หญิงผู้ยาเขานั่งอยู่ตั้งไก่เรียมาหันชั่วโมงเขาเขาเฮา
กินลงไปจะตอดชักเข้าไปพอ
ซอสมันมาเป็นมือนะเอาลงไปก็
แล้วได้อ้อยอ้อยบ่เนี่ย
อ้อยน่ะเนาะ
เหรอ
โลดนะเนาะบ่อ้อยมัน
เอออ้อยมันที่เข้ากิน
ป่าลงมาแล้ว
โอ้ ผิดสูตรแล้วเนี่ยมาเนี่ย
ห่างไปน้อย
มื้อหน้าต้องเอา ทำเอาว่าหั่นมานำละ
มันบ่เข้ามันบ่ใช่คือปลาโหลดปลาโหลดมันกินแต่จะกินมันบ่ได้หรอกป่านะ คันเราได้มาติดจากที่มามือมันได้กินเราก็บ่ให้อ้อยแน่บ่อ้อยแน่ก็ได้
ว่าสิแวะเอา บ้านตาโกแหม ปัดสิได้มาฮอตที่แล้วอะ
ลิ้นก็เป็นที่มือนึงก็ได้ มาลิ้นเป็นผู้เขา
<laughs> มาฮอตห้วยโป่งแล้วอะ
บ้านตะซัดนะ หัวสะพาน
เนอะ
ยี่ทำการผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ของขายของคุยอยู่หลัง